สวัสดีค่ะ นีน่าเองนะคะ นีน่าจาก NinaBeautyWorld ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเริ่มพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับโลกของเราค่ะที่มีมลภาวะต่างๆเยอะแยะมากขึ้นมากมายนะคะ ทั้งมลภาวะที่เป็นสารเคมีต่างๆ หรือว่าเป็นแบบมาจากโรงงานท่อไอเสียต่างๆนะคะ แล้วก็จะบอกว่าสถาบันวิจัยพอนด์สนะคะ เขาได้ยืนยันออกมาแล้วด้วยนะคะ ว่าสารพิษต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีเยอะขึ้นจริงๆนะคะ บนโลกของเราใบนี้ค่ะ โดยเฉพาะในประเทศไทยนะคะ สาวๆคงจะทราบกันดีนะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่แดดแรงมากนะคะ แล้วก็อุณหภูมิความร้อนต่างๆเนี่ยถือว่าติดอันดับโลกเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงรถลาต่างๆนะคะ ที่ประเทศไทยเนี่ยรถติดมาก ก็จะทำให้เกิดมลภาวะเยอะขึ้นมากๆเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นสาวๆรู้หรือเปล่าเอ่ยว่าการที่เราอยู่ข้างนอกเผชิญกับสิ่งแวดล้อมหรือมลภาวะต่างๆเหล่านี้เนี่ยเพียงแค่ 10 นาทีนะคะ ก็จะทำให้มลภาวะต่างๆเหล่านี้แทรกซึมเข้าสู่ผิวของเรานะคะ แล้วก็ทำให้เกิดอันตรายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดอันตรายต่างๆนะคะ ถึง 10 ข้อด้วยกันนะคะ ในเรื่องความหมองคล้ำหรือจุดด่างดำต่างๆนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะมลภาวะนะคะ ต้องบอกก่อนว่ามลภาวะในปัจจุบันนี้นะคะ เป็นมลภาวะที่มีเขาเรียกอะไรอนูเล็กมากๆนะคะ จึงทำให้เข้าสู่ผิวเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงสารเคมีต่างๆนะคะ ที่ปล่อยออกมาจากแบบโรงงานที่ผลิตสิ่งของต่างๆที่ดูแบบเทคโนโลยีขั้นสูงนะคะ ก็เป็นอันตรายต่อผิวเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นมลภาวะนะคะ จึงทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดความอ่อนแอค่ะ หลายคนจากผิวที่ไม่เคยแพ้ ก็แพ้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ ก็จึงทำให้ในอนาคตนะ ทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดความหมองคล้ำนะคะ เกิดจุดด่างดำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนอย่างต่อมาก็คือแสงแดดอย่างที่น่าบอก ทุกคนคงรู้อยู่แล้วแหละว่าแสงแดดเนี่ยอันตรายต่อผิวมากๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเนี่ยจะอธิบายให้ฟังว่าแสงแดดเนี่ยเขาจะมีรังสี2อย่าง เคยได้ยินกันอยู่แล้วแหละว่ามี UVA กับ UVB นะคะ เริ่มจาก UVB ก่อนละกันเนาะ จำง่ายๆ UVB ตัว B ข้างหลังก็คือ burn นะคะ นั่นก็คือทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิด sunburn มากยิ่งขึ้น เป็นเอฟเฟกต์ที่เห็นได้ในทันที อย่างเช่น เวลาเราโดนแสงแดดปุ๊บผิวเราแบบดำขึ้น หรือว่าหมองคล้ำขึ้น อันนั้นก็คือรังสี UVB นั่นเองก็คือเห็นผลทันทีนะคะ มีความหมองคล้ำเกิดขึ้นทันทีเดี๋ยวนั้น แต่อันที่น่าห่วงมากยิ่งกว่านั่นก็คือรังสี UVA นั่นเองค่ะ UVA เนี่ยจะเป็นพลังงานที่สูงมากกว่า ดังนั้นมันจะลงลึกเข้าสู่ผิวได้เยอะมากยิ่งกว่านะคะ เอฟเฟกต์ที่ออกมาอาจจะไม่เร็วไม่เห็นทันที แต่ว่าจะค่อยๆเกิดขึ้นอย่างช้าๆ ก็จะเป็นผลทำให้เกิด จุดด่างดำต่างๆ แล้วก็ความหมองคล้ำแบบฝังลึกต่างๆนะคะ ดังนั้นในปัจจุบันนี้นะคะ การดูแลผิวของเราเนี่ยจะไม่ใช่แค่ผิวเผินอีกต่อไปนะคะ ความขาวที่ต้องการขาวเนี่ยจะไม่ขาวธรรมดาอีกต่อไป ผิวของเราเนี่ยจะต้องขาวอมชมพูนะคะ แล้วก็ปราศจากจุดด่างดำหรือว่าฝ้าแดดนะคะ ดังนั้นนะคะผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันวิจัยพอนด์สนะคะ จึงคิดค้นผลิตภัณฑ์กลุ่มใหม่นี้ขึ้นมานะคะ นั่นก็คือนี่เลยนะคะ เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Pond's White Beauty นั่นเองค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นสูตร Whitening ที่พัฒนาออกมาได้ดีที่สุดก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีนะคะที่ชื่อว่า Vit B3 Plus นั่นเองนะคะ ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะคะจะช่วยทั้งปกป้องนะคะ แล้วก็ซ่อมแซมผิวของเรานะคะ ได้มากถึง 96% นะคะ จากความหมองคล้ำค่ะ แล้วก็เทคโนโลยีนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องการยับยั้งเมลานินค่ะ ก็คือช่วยในเรื่อง ลดนะคะ เม็ดสีผิวของเราลงไปนะคะ เพื่อให้ผิวของเราเนี่ยปราศจากจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ให้ผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใสนะคะ อมชมพูมากยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นโดยรวมภาพรวมทั้งหมดแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์จาก Pond's White Beauty นะคะ ก็จะช่วยในหลาย ๆ เรื่องมากเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยขาวใสนะคะ อมชมพูนะคะ ปราศจากจุดด่างดำแล้วก็ฝ้าแดดนะคะ ส่วนอย่างที่2นะคะ ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูภายนอกนะคะ ดูแบบนุ่มนะคะ ดูเนียนสวยงาม แต่ว่าข้างในของผิวเราเนี่ยก็จะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเขานะคะได้ทำการวิจัยมาแล้วนะคะ แล้วก็พิสูจน์แล้วด้วยค่ะว่าผลิตภัณฑ์จาก Pond's White Beauty นะคะ ช่วยลดปัญหานะคะ ทั้งหมด 10 ปัญหาเลยนะคะ เกี่ยวกับความหมองคล้ำแล้วก็จุดด่างดำของผิวค่ะ ซึ่งเขาก็ทำครีมบำรุงออกมานะคะ 2 สูตรด้วยกันให้สาวๆได้เลือกใช้ค่ะ สูตรแรกสีชมพูอันนี้นะคะ เป็นสูตรเนื้อ matte ค่ะ แล้วก็สีส้มอันนี้นะคะ เป็นสูตรเนื้อ dewy ค่ะ งั้นเรามาทำความรู้จัก 2 สูตรนี้กันเพิ่มเติมดีกว่าค่ะสำหรับสูตรเนื้อ matte นะคะ สามารถคุมมันได้ดีเลิศนะคะ ทำให้ผิวของเราเนี่ย matte เหมือนในฝันเลยไม่มันวาวนะคะ ให้ผิวกระจ่างใสขึ้นทันทีที่ใช้นะคะ แล้วก็เรียบเนียนสบายผิวค่ะ สามารถเตรียมพร้อมสำหรับเมคอัพขั้นตอนต่อไปได้เลย โดยที่หน้าจะไม่ drop ระหว่างวันค่ะ ส่วนสูตร dewy นะคะ จะเป็นเนื้อที่บางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยดูฉ่ำวาวค่ะ ดูเปล่งปลั่งอมชมพูอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ สามารถเก็บกักความชุ่มชื่นได้เช้าจรดเย็นเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสามารถปกป้องจากแสงแดดด้วย SPF 30 PA 3+ ด้วยค่ะ โอเคค่ะ นีน่าล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมาใช้ให้ดูทั้ง2ตัวเลยนะคะ โดยจะใช้ให้ดูด้านนี้นะคะ เป็นสูตร matte นะคะ ส่วนฝั่งขวาของนีน่านะคะ จะเป็นสูตร dewy นั่นเองนะคะ เริ่มจากสูตร matte ก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะนีน่าจะใช้หลังจากที่นีน่าล้างหน้าเสร็จนะคะ สะอาดเรียบร้อยแล้วก็เช็ดโทนเนอร์นะคะ สมมุติถ้าใครมีเซรั่มเนี่ย ก็สามารถลงเซรั่มก่อนได้ แล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายค่ะ สูตร matte ก่อนนะคะ สีชมพูค่ะ เขาบอกว่า สูตร matte เนี่ย จะช่วย เขาเรียกอะไรจะช่วยคุมมันนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้หน้าเรามันวาวระหว่างวัน แล้วเขาบอกว่าใช้ก่อนแต่งหน้าจะดีมากๆ เพราะว่าจะเหมือนเป็นแบบ primer ค่ะ ช่วยแบบว่าทำให้การแต่งหน้าง่ายขึ้น แล้วก็คุมมันตลอดทั้งวัน นี่นะคะ พอทาไปปุ๊บแป๊บเดียวนะคะ มันซึมเร็วมากนะคะ แล้วก็จะให้ texture matte อย่างที่เขาบอกจริง คือไม่มีความมันเงาวาวเลยนะคะ ใครที่ชอบแต่งหน้าให้แบบว่าเป็นโทนลุคแบบ matte matte แบบนี้นะคะ แนะนำเลยสูตรนี้ เพราะว่าเดี๋ยวแต่งหน้าต่อได้ทันทีเลย ดูดิซึมง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ นีน่าว่าผิวแอบดูแบบว่ากระจ่างใสขึ้นมานิดนึงด้วยนะคะ จากก่อนที่ทานะ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะสำหรับฝั่งนี้นะคะ สูตรสีชมพูนะคะ สูตรเนื้อ matte ค่ะ จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้ คราวนี้นะคะมาสูตรที่2นะคะ เป็นสีส้มนะคะ เป็นสูตร Dewy ค่ะ ใช้เลย สูตรนี้นะคะเขามี SPF 30 PA 3 บวกด้วยนะ ก็ช่วยปกป้องผิวเราจากแสงแดดนะคะ UVA UVB ได้หมดเลย แต้มเหมือนเดิม แล้วก็เริ่มทานะคะ โอ้ยคือตั้งแต่เนื้อสัมผัสก็จะแตกต่างกันแล้วนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ จะรู้สึกว่าเนื้อสัมผัสเนี่ยจะลื่นกว่านะคะ แล้วก็มีความชุ่มชื้นมากกว่า สูตรเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะแมทไปกับผิวเลยอย่างที่บอกว่ามันช่วยคุมมันนะ ส่วนอันนี้เนี่ย ก็ซึมง่ายเหมือนกันนะ ตอนแรกคิดว่าถ้าแบบว่าดิววี่ก็อาจจะซึมยาก ไม่ยากนะคะ ซึมง่าย แต่พอซึมไปปุ๊บเนี่ยจะไม่รู้สึกว่าหน้าแบบแมทเท่าฝั่งนี้ค่ะ จะมีความเงาอยู่บนผิวนะคะ เห็นได้ถึงความแตกต่าง คือใช้เองเนี่ยจะรู้สึก ได้มากกว่านะคะ ว่ามันแตกต่างกันจริงๆระหว่าง2สูตรนะคะ ตั้งแต่ texture แล้วนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็นชัดหรือเปล่านะคะ ฝั่งนี้เนี่ยจะแมท ถ้าหันไปหันมาอย่างเงี้ยจะไม่มีเงาไม่มีแบบสะท้อนเลย แต่ฝั่งนี้นะคะจะเห็นว่ามันจะมีแบบความสะท้อนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเก็บกักความชุ่มชื่นได้มากกว่านะคะ แล้วก็ จะให้ เนื้อผิวที่ dewy ถ้าใครชอบแนว dewy แบบสาวเกาหลีนะคะเนี่ยก็จะแนะนำสูตรสีส้มสูตรนี้เลยเป็นสูตร dewy ส่วนถ้าใครชอบแบบคุมมันขั้นเทพนะคะ ชอบผิว matte ก็เป็นสูตรสีชมพูสูตรนี้ค่ะนี่ ก็ได้เห็นนะคะนีน่าใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับครีมบำรุงทั้ง 2 สูตรนะคะของ Pond's White Beauty นะคะสาวๆก็สามารถไปลองเลือกใช้นะคะ ตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองตามความเหมาะสมของสภาพผิวของตัวเองได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นสาวๆคนไหนนะคะที่ อยากบำรุงผิวของตัวเองนะคะ ให้มีความ กระจ่างใสอมชมพูนะคะ แล้วก็ลดเรื่องรอยหมองคล้ำแล้วก็จุดด่างดำต่างๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ลองไปหาซื้อดูได้นะคะสำหรับ Pond's White Beauty ทั้ง 2 สูตรแบบนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ง่ายมากๆนะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะคะ หรือว่าถ้าเป็นซองเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปได้เลย แล้วก็ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมหรืออยากได้ข้อมูล Product เพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ค่ะที่เว็บไซต์ของทาง Pond's นะคะ หรือว่า Facebook Fanpage ของ Pond's ตามที่นีน่าขึ้นให้ดูได้เลยค่ะงั้นวันนี้นีน่าไปก่อนนะสามารถติดตามชมนีน่าได้ทางช่องทางอื่นๆด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage ทาง IG นะคะ หรือว่า www.ninabeautyworld.com ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย